สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นภาคต่อนะภาคต่อสำหรับ คลิปที่แล้วนะ เราได้ ยกยอดไม่ใช่ยกยอดสิ คลิปที่แล้วนะเราแยกหน่อเสน่ห์จันทร์เงินนะครับ ที่ ก่อนหน้าก็คือเป็นตัวด่างนะแต่ว่ามันด่างไม่สวยมันด่างมาสามใบแล้วก็ ไม่ <laughs> ต่อมามันก็ไม่ด่างนะทีนี้ก็แยกหน่อไปเป็นหน่อลูก ทีนี้ก็เหลือ เราก็ตัดต้นแม่ไปเหลือแต่ตอ นะเหลือแต่ตออันนี้เป็นช่วงต่อ ต้องบอกก่อนว่า คลิปหลังๆมานี่ผมไม่ค่อยได้ตัดต่อนะเพื่อนๆก็คือเวลามันน้อยด้วยแหละแล้วก็พยายามทำคลิปเร่งด่วนแล้วก็ คอมก็อืดๆไงคอมก็อืดๆนะแต่มันก็ตัดต่อได้แหละแต่ว่าฮาร์ดดิสก์ก็ไม่ค่อยพอ <laughs> หลายปัจจัยหลายปัจจัยนะแล้วก็หลักๆก็เวลานั่นแหละไม่ค่อยมี ก็เลยทำพยายามถ่ายแล้วก็เผื่อๆไว้แล้วก็ไอ ให้มันรันยาวๆไปแล้วก็พยายามจะให้มันกระชับที่สุดนั่นแหละนะ นะมาต่อกับโคนเง่านะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนไม่ได้ดูก็นี่แหละคือรากอลังการงานสร้างมาก ถ้าได้ตัดต่อก็จะแทรกภาพให้ดูแต่ว่าไม่จำเป็นต้องแทรกหรอกมั้งเนี่ยดูดิ ต้องแต่งรากหน่อยคือแบบรากสวยมากนะแล้วก็อันนี้คือโคน โคนมาน่าจะ ตอนแรกผมนึกว่ายกยอดแต่มันเหมือนแบบ เขาแยกไอ้นี่มานะ แยก แยกหน่อมา ทีนี้มันตัดไปแล้วรอบนึงใช่ไหม แต่ แต่มันมีตาอยู่บนแล้วก็มีตาล่างอีก ตาสองตาผมก็จะเอาตรงนี้ออกก่อน ประเด็นคือตรงเนี้ย ดินเขาอ่ะดินที่เลี้ยงมานะ คือผมก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกดินที่เขาเลี้ยงมามันแบบ มันเป็นดินเหนียวอ่ะ ดินเหนียวผสมมะพร้าวสับ นะก็คือพยายามจะเอาออก ให้ได้เยอะที่สุดแต่ก็แบบ เนี่ย มันเหมือนแบบ เหมือนอะไรอ่ะจะพูดถึงอะไรดีวะ เหมือนคาราเมลอ่ะเหมือน อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ ต้องมาแต่งรากกันใหม่ คืออยากจะเอาดินเก่าออกด้วยครับเพื่อนๆ แล้วผมก็ใส่โบ๊ะบะด้วยนะ ไหนๆก็ไหนๆละ เนี่ย เพื่อนดูดิมันเป็นดินเหนียว อืมตรงนี้แหละเออ ตอนแรกไม่กล้า ตอนแรกเอ้ยตอนแรกไม่กล้าหรอกเสียงหักโบ๊ะบะเลย รากเขาสวยนะ ตอนก่อนถ่ายนี่กลัวกลัวกลัว กลัว กลัวอันนั้นกลัวอันนี้อย่าแรงนะ แต่พอถ่ายปุ๊บก็ เหมือนเดิมแหละเด้อ ทั้งปีอะผมอะ อืมเอา อืม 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 ขอโทษรุนแรงไปหน่อย แต่พ่อจำเป็น อืม มันก็คงต้องแต่งรากไปในตัวนั่นแหละ อืม ดินเขาเป็นดินเหนียวอ่ะเพื่อน ปลูกดินเหนียวก็ จริงๆมันมีวิธีหนึ่งคือแช่น้ำนะ แช่น้ำไปเลยอ่ะ แต่ถ้ารุนแรงแบบผมก็ ไม่ควรทำ เยอะเกิน พอ ให้เหลือติดไว้บ้าง ก็มีช้ำแหละดึงขนาดนี้ มันก็คงต้องมีช้ำบ้างแหละ แต่อยากให้เอา อยากให้เอาดินนี้ออกผมอยากเอาดินนี้ออก พอรื้อครั้งหน้ามันน่าจะแบบว่า ง่ายกว่านี้หน่อย ตอนแรกผมจะตัดข้อ เออตัดเถอะตัดก็ตัดวะ ตามันอยู่บน ถ้าตานี้ปุ้งมันขึ้นตานี้ปุ้งก็ ยังไงก็ต้องตัดนะแต่ว่ามันมีตานี้อยู่ด้วย เอา ไหนก็ไหนๆแล้ว สต็อปก่อนดิ มาอันนี้นะที่ผมจะตัดก็คือมันมีตาบนอยู่นี่ไงเพื่อนเนี่ย บนหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็มีตาล่างอยู่ตาหนึ่ง ก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว หุยหอมมาก นี่รากหรือตาก็ไม่รู้ นี่ตาเป้งเลย มีตะขาบด้วย นี่นะ ตาเป้งเลยวันนี้ก่อน เดี๋ยวนิ้วจะเลอะ เอา เอาปูนแดงไว้ไหน อ่า ทาปูนแดง ส่วนรากที่ มันจะขึ้นไหมมีตะตุ่มมีตะตุ่มด้วย มีตะตุ่มด้วย มันก็คงไม่ขึ้นจากรากหรอกมั้งเนาะ แต่เดี๋ยวเอาไปโยนโยนทิ้งไว้ดีกว่า มา อันนี้ผมก็จะไม่ล้างนะครับเพื่อนๆ ออกได้ประมาณนี้แหละ กระถางกระถาง กระถางใช้เท่าเดิมตอนแรกมันไม่มีกระถางที่ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าดินออกได้เยอะแล้วก็ใช้เท่าเดิมนะครับ อ่าเราก็จะรองพื้นด้วยถ่านนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม รองพื้นด้วยถ่าน เรามีถ่านแล้วแม่ผมเอาถ่านมาให้ ก็ ไว้เก็บสารอาหาร นะครับแล้วก็ ธาตุอาหาร ธาตุหลักธาตุรองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยเก็บได้นะครับก็รองไว้นี่ประมาณอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าอ่ะเผื่อเพื่อนๆไม่ได้ดูเนาะ นี่ ดิน นะครับดินปลูกผมที่ผมใช้ปลูกนะ ผมจะใช้ พีคมอสสองส่วนนะครับถ้าถามว่าทำไมใช้พีคมอสก็ พอดีซื้อมานะครับแล้วก็ ดินหมักใบก้ามปูผมมันหมดแล้วนะก็เหลือแค่นิดๆหน่อยๆนั่นแหละมันหมดแล้วด้วยก็เลยเน้นไปที่พีคมอสเพราะว่าหนึ่งเลยเราจะเน้นเรื่องการปลอดเชื้อนะฮะเราก็ความสะอาดซึ่งยังไงมันไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับก็คือเหมาะสำหรับไม้อนุบาลมากๆเลยสำหรับพีคมอสแล้วก็ ผมมีใบก้ามปูดินใบก้ามปูเหลืออยู่นิดนึงก็ อีกหนึ่งส่วนนะพีคมอสหนึ่งส่วนดินใบก้ามปูนะครับหนึ่งส่วนเอ้ย โทษทีโทษทีเอาใหม่พีคมอสสองส่วนพีคมอสสองส่วนดินใบก้ามปูหนึ่งส่วนหินภูเขาไฟที่เพื่อนๆเห็นครึ่งส่วนนะครับแล้วก็ถ่านครึ่งส่วนนะครับแล้วก็ มะพร้าวสับ หนึ่งส่วนมะพร้าวสับหนึ่งส่วน นะ เราก็ผสมให้เข้ากัน นะครับผสมให้เข้ากันเลย นะอันนี้ มีรากเยอะแล้วนะครับ เรา สามารถใส่ปุ๋ยได้แต่วิธีใส่ปุ๋ยนะครับก็ จะเน้นเป็นสองชั้นเออเผื่อใครยังไม่ได้ดูเนาะนะผมขออนุญาตใส่ดินก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ถ่านที่ใส่ก็คือ นะครับ จะ เขาเรียกว่า เอาไว้ เป็น เก็บธาตุอาหาร นะครับ ก็ประมาณนี้ ครึ่งกำมือโดยประมาณ นะครับ แล้วก็โรยไปเลย นะครับ แต่ว่า ผมจะคลุกให้เขาอยู่ ทั่วๆอยู่ด้านล่างก่อน เพื่อล่อให้รากมันลงไปข้างล่าง นะครับแล้วก็ แล้วก็โรย ดิน เพื่อที่ไม่ให้เขาสัมผัสตั้งแต่ตอนแรกเนาะก็คือจะให้เขา เอาบอกจะล่อให้รากเขาลงข้างล่างว่าง่ายๆประมาณนั้นแหละ เรามา จับอันนี้ดูก่อน อืม พอดี แทบจะไม่ต้องจัดอะไรแล้วเนี่ย แต่ว่า จัดรากล่างๆหน่อยมันจะได้ไม่กดทับ เอาจริงๆอะผมอยากได้ ผมอยากได้ กระถางใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงอะเสียดายมากเลยมันไม่มีเดี๋ยวค่อยย้ายมันก็แล้วกันอีกรอบนึง อันนี้ก็น่าจะแบบว่าพูนๆไว้ก่อน ไม่ล้างผมจะไม่ล้างไม่อะไรเพราะว่าผมไม่อยากให้มันช็อกนะจากที่ผมอนุบาลมาคือมันทำแบบนี้ดีกว่าเล็กอย่างหนึ่งอันเนี้ยคือรากเขาค่อนข้างแบบ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ คือเยอะมากนะเยอะมากแล้วก็ แข็งแรงมาก รากไม่มีช้ำเลยนะ ใส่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  สูตรดินนะครับใครอยากดูก็ หาดูได้คลิปก่อนหน้านี้นะ ผมจะบอกว่าเอ๊ะทำไมผมมั่นใจ สูตรดินผม ประมาณนี้ ว่า ทำไม ผมชอบใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าก่อนที่จะมาทำอย่างนี้นะครับ จริงๆผมปลูกนี้มาก็ ตั้งแต่ช่วงต้นนี้ได้มาก่อนเมษายนเนาะ เกือบปีแล้ว สิบเดือนน่ะ คืออยู่กับมันสิบเดือน แล้วก็ ถ้าอย่างเพื่อนๆดูข้างหลังก็ คือมันผ่านมาทั้งหมดนะครับตอนนี้ย้ายแล้วก็ปรับที่มาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอันนี้ เอ่อ จันอะไรวะ จันเขียวตอนแรกเขาว่าจันหอม ด้วยมั้ง จำไม่ได้แต่อันนี้จันหอม อันนี้เป็นจันหอมนู้นก็จันโกเมนเดี๋ยวจะเตรียมย้ายกระถางแล้วก็ประกายดาวอะไรก็จะอยู่โซนนั้นพวกเสน่ห์จันทร์ แล้วก็มีจันดำที่ผมเคยทำไปแล้วก็ชำแล้วก็ให้เพื่อนๆดูไป นะก็ เคยทำไปแล้วก็เลยไม่ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็การอัตราการเจริญเติบโตเขา ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ ใบใหญ่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ นะ ถ้าเซียนนี่เขาปาดอีกได้เลยนะเนี่ย นะถ้าเขาถ้าเซียนเซียนน่ะ ส่วนผมเหรอก็ไม่เซียนหรอกครับ แค่พอถูๆไถๆ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ น้ำหน่อยครับ ส่วนน้ำนะครับก็เหมือนเดิม อันนี้ก็มันจะไม่ได้ตัดต่อเนาะก็ ผสมน้ำยาเร่งรากน้ำยากันลานะครับในถังน้ำ ก็ผสมไปแล้วเราก็มาลดให้ชุ่ม ชุ่มเลยครับลองค่อยๆอันนี้ต้องดินเยอะหน่อยเพราะว่ามันพูนๆ ให้ชุ่มทีเดียวเลย รากมันฟูเนี่ยแรกนะถ้า ใจว่าจะขยายกระถางให้มันได้เยอะกว่านี้สักหน่อย ไม่มีกระถางครับพี่น้อง นี่รถก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ต้องรอให้ดินมันยุบรากมันยุบ โอ้เป็นภูเขากันเลยทีเดียว บางคนเขาก็ไม่ใช้นะพวกหินภูเขาไฟหรือว่าอะไรพวกเนี้ย แต่ผมก็ มันจะเน้นโป่งๆครับ เพราะว่าปลูกเสน่ห์จันทร์ประกายดาวแล้ว ผมผสมเข้าไปแล้วก็ดินบางส่วนที่ผสมปลูกไม้อย่างอื่นใช่ไหมมันก็จะมีพวกหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์อะไรอย่างเงี้ยผมว่า ผมว่ามันโตดี นะ เนี่ยเสร็จแล้ว ก็รดให้ชุ่มแบบนี้เลยครับแล้วก็ เอาไปวางทิ้งไว้ในร่ม นะครับพัก เพื่อให้ เขาได้พักตัวนะสำหรับ การ จะเรียกว่าอะไรอันนี้ก็คือยกยอดแล้วกันเนาะก็คือวิธียกยอดนะครับของเสน่ห์จันทร์เงินนะครับของผม ก็จะใช้ประมาณนี้ นะครับ ไม่หินภูเขาไฟร่วงเสียดาย กี่นาทีแล้วอะครับ สิบเจ็ดนาทีแล้วโอเค ก็เหมือนเดิมคลิปนี้นะครับเพราะว่า โทรศัพท์ผมเนี่ยมันจะชอบเสียงหายตอน ตอน นาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับก็คือตั้งแต่อัปเดต Android เวอร์ชันสิบสอง มาเนื่องจากผมใช้เป็นโทรศัพท์มือถือในการทำคลิปที่ผ่านมาทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นผ่านมาทั้งหมดเนาะแล้วก็จะมี GoPro บางส่วนแต่ส่วนใหญ่เลยคือจะเป็นใช้โทรศัพท์เพราะว่ามันสะดวกจอมันใหญ่ตาไม่ดีแล้วตาไม่ดีแล้วก็ นะจะบอกว่าแก่ก็ก็ได้นะฮะมันไม่ค่อยเห็นจอในภาพว่าต้องทำอะไรไงก็เลยเน้นเป็นโทรศัพท์ซะส่วนใหญ่แล้วกันแล้วก็อัพ Android สิบสอง มาคือเสียงมันหายนะเสียงมันหายโอ้ไม่รู้ใครเป็นมั่งนะใครเป็นเราก็มีวิธีแก้บอกให้ผมหน่อยแต่ผมลองอัปเดตซอฟต์แวร์ไปใหม่อีกรอบนึงแหละเมื่อ เมื่อเมื่อวันนี้แหละวันนี้แหละที่ถ่ายคลิปนี้แหละนะก็ไม่รู้ว่าเสียงมันจะหายหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ตัดต่อด้วยก็เลยไม่ได้เช็คเพราะว่าทำเสร็จก็ อัดแล้วก็ลงไปเลยเดี๋ยวนี้ถ่ายเผื่อไว้ก่อนนะยังไงคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับผมพูดไปหรือยัง นะฮะ แล้วก็ ทำเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับไป นำไป ประยุกต์ใช้ในส่วนของเพื่อนๆเองแล้วก็วัสดุส่วนใหญ่ก็เน้นนะครับเอาที่เพื่อนๆหาได้เนาะแล้วก็เน้นย้ำเรื่องสมมุติทำลักษณะเนี้ยเราก็จะเน้นย้ำเรื่องวัสดุปลูกนะครับคือให้สะอาดปลอดภัยนะฮะการอนุบาลไม้เขาจะไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่าเรื่องชะงักอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะประมาณนี้ ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ยังไงเดี๋ยวถ่ายถ่ายเผื่อไว้อีกนาทีนึงอันนี้ถือว่าคุยกันเล่นๆแล้วกันเพราะว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวมันหายไงไอ้ช่วงที่ว่าสรุปหลังๆมาเนี่ยอันนี้ก็จบแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้ไอ้สูตรเนี้ยนี่ ก็ก็มีแบบว่า คือ คือปลูกแล้วไงแล้วก็ประกายดาวนี่เดี๋ยวยกมาให้ดู เนี่ยอันนี้ก็ทำสูตรเดียวกัน สูตรเดียวกัน ดูต้น ดูฟอร์มตอนนี้ครับ อันนี้หน้าหนาวนะปกติเขาจะชะงัก แล้วก็หน่อมาสี่หน่อแล้วครับ ได้สี่หน่อแล้วยังไม่ได้แยกเลย ว่าจะแยกอยู่นะครับอันนี้ติดชมพูอันนี้ต้นต้นผมก็ลายเขาก็ลาย ลายชมพูก้านชมพู ก้านด่างต้นด่าง ด่างพร้อยเลย สำหรับต้นนี้ ว่าจะแยกลูก ผสมดินไว้เดือนกว่าแล้วว่าจะเปลี่ยนกระถางแต่ลูกเขาก็ถัดมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้นี่ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เปลี่ยนสักที ตอนแรกกะว่าจะฝังอันนี้ไปไว้เลยเนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นปัญหาถ้าใครจำโกเมนผมได้ ไม่รู้ว่ามันแน่นหรือเปล่ามันมีลูกอยู่สี่ต้นนะแต่กระถางน้อยแล้วก็ใบเขาเหี่ยวฮะเดี๋ยวจะมาลองรื้อดูกันว่าอาการแบบนี้เนี่ยเนี่ยถ้าอาการแบบนี้มันเป็นยังไง ใบเหี่ยวอันนี้ใบยอดด้วยนะดูดิ ใบยอดมันเหี่ยวด้วยอย่างเนี้ยสงสัยรากมันน่าจะมีปัญหาแน่ๆเลย เออจริงด้วยโอ้โหกลิ่นเน่ามาเลยอะ มีรากขาวอยู่ อ่ะอ่ะ อืมไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใบ ใบก็จะเหลือง เหี่ยวแห้งแล้วก็ยอดเนี้ยทั้งยอดเลยครับ ไม่รู้ว่ามันแน่นเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ผมจะเคยรื้อครั้งแล้วมันจะมีแต่มะพร้าวสับสงสัยต้องรื้อหมดเลยแล้วก็แยกดู เพราะว่าปลายเนี้ยแห้งแล้วต้องดูก่อนว่าคืนนี้ทันไหม อ่ะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดเผื่อไว้ก่อนเผื่อ มันไม่มีเสียงตอนสรุปเนาะโอเคบ๊ายบาย